เรื่องเล่าหลังโลงตอน ผจญอาคมสางพระที่เขาขาด เรื่องนี้ ผมรับฟังมาจากปู่ ท่านเล่าเอาไว้ก่อนจะจากไป ด้วยวัย 82 ปี ซึ่งก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้ว หากตอนนี้ท่านยังอยู่ สิริอายุคงเหยียบ 90 และท่าน ก็คงได้แต่นอนแมะหลังแปะเสื่อ ขยับเขยื้อนร่างกายไม่ไหว เพราะขนาดตอนนั้น อาการป่วยจนเลอะเทอะของท่านก็แย่เอาการ วันดีคืนดี นึกย้อนถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาได้ ก็ปลุกลูกหลานที่ไปนอนเฝ้าไข้ ให้ลุกมาฟังไม่เกี่ยงเวรยาม คราวไหนที่เกิดจำอะไรไม่ได้ขึ้นมา เห็นหน้าใครเป็นชี้หน้าด่า หาว่าลูกหลานที่ยืนหน้าสลอนอยู่นั้น คือโจรป่าโจรภูเขาที่จะเข้ามาเอาชีวิตท่าน ซึ่งครั้งใดที่ท่านเกิดเลอะเลือน ท่านจะคิดว่าตัวเองเป็นพระหนุ่ม ที่ธุดงค์ติดตามพระอาจารย์อยู่ร่ำไป เรื่องนี้ หากอาการของท่านไม่กำเริบ ไม่มีทางที่จะได้รู้ว่า สมัยที่ท่าน เป็นพระนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่แล้ว ก่อนที่ท่านจะเสียได้สักอาทิตย์ ปู่ก็เรียกลูกหลานทุกคน เท่าที่จะมีเวลาว่างให้มาหา บอกว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ซึ่งทุกคนที่อัดกันอยู่ในห้องพักผู้ป่วย ก็ไม่มีใครปริปากบอกหรอกครับว่าเรื่องนี้เขารู้คร่าวๆกันหมดแล้ว
ตอนนั้นน่ะนะ กูยังเป็นพระบวชใหม่ ยังไม่ได้พรรษาด้วยซ้ำ
ปู่เอ่ยเสียงแหบแห้ง ปากสั่นละลิกตามวัยสังขาร ด้วยความที่ท่านเป็นคนสมัยเก่า จึงติดพูดกับลูกหลานว่ากูมึง ซึ่งมันก็ไม่ได้หยาบคายอะไรเลยสำหรับครอบครัวเรา ปู่เล่าว่า ตัวท่าน ปวดได้แค่อาทิตย์เดียว พระอาจารย์ที่เป็นสมภารประจำวัดนั้น ก็เอ่ยปากชวนท่านออกธุดงค์เลย บอกว่าจะล่องใต้ไปพิษณุโลก จะพาท่านไปกราบสหธรรมิกของพระอาจารย์ ให้ท่านนั้นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ก็คนสมัยก่อนนะครับ บวชเรียนเข้าวัดก็ไม่ได้อะไรมาก ไม่เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับธรรมะ ก็ร่ำเรียนเกี่ยวกับคาถาอาคม เท่าที่บุญของตัวเองจะเรียนได้ น้อยนักที่จะบวช7 วัน 9 วัน บวชไปงั้นๆ แล้วอ้างว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ สึกออกมาได้แต่อรหังสัมมาเหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนเขาบวชที ก็ได้พรรษาเข้าหน้ากฐินนั่นแหละครับ ปู่ของผมก็เช่นกัน เมื่อไม่ต้องเข้ารับราชการทหาร ก็หันหน้าเข้าวัดโดยไม่มีกำหนดสึก กล่าวว่าผ้าเหลืองร้อนตอนไหน บทบุญเมื่อใดเลิกสึกก็มาเอง สามปู่ทวดยังพาไปบวชวัดที่ไกลปืนเที่ยง ชนิดที่มองไปทางไหนส่วนใหญ่ก็เป็นป่า ฉะนั้นเรื่องที่จะสึกออกมาโดยไวนั้นจึงเป็นไปได้ยาก เพราะแถบนั้นไม่มีสิ่งยั่วยุเหมือนตัวเมือง ธุดงค์เหรอครับ ผมเนี่ยนะ
เออ ก็เองนั่นแหละ บวชทั้งที ได้ของดีเอาไว้ป้องกันตัวสักหน่อย ไม่เอาหรือ
ท่านสมภารบอกให้ปู่เตรียมตัว2 วัน ก็พาออกธุดงค์เลย เดินลัดเลาะชายป่าเรียบถนนบ้าง จนกระทั่งไปถึงเขาขาด ซึ่งก็เป็นเวลาบ่ายแก่แล้ว ท่านสมภารแนะให้ปลงของลง ปักกลดอยู่ที่นั่นเสีย1 คืน ไว้ตอนเช้าค่อยเดินต่อ คาดว่าน่าจะถึงวัดเป้าหมายไม่เกินเย็น หลังจากปักกลดเรียบร้อย ซึ่งก็เป็นเวลาโพล้เพล้พอดี กิจกรรมต่อมาหลังจากนั่งพักให้พอหายเหนื่อย ก็คือการสวดมนต์ภาวนาตามปกติ ปู่บอกว่า ตั้งแต่เหยียบย่างเข้ามาในเขตป่าแถบนั้น ใจมันหวิวหวิวไม่ยอมหยุด บางครั้ง เกิดอาการเสียวสันหลังว่าแบบไม่มีสาเหตุ คอยระแวงเหมือนมีคนแอบมองอยู่ จนต้องเหลียวหลังก็บ่อยครั้ง ท่านสมภารสั่งให้ปู่ก่อไฟ ไว้เสียตั้งแต่ตะวันยังไม่จริงพลบ ท่านว่ามันเป็นธรรมเนียมป่า ที่จะไม่ก่อไฟตอนค่ำมืดดึกดื่นไปแล้ว ถ้าไม่จำเป็น แม้เราเป็นพระ แต่ธรรมเนียมพานบางเรื่อง เรายึดถือปฏิบัติไว้ก็ไม่เสียหาย ปู่ก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งแต่โดยดี ด้วยเห็นว่าทุกคำที่ออกจากปากครูบาอาจารย์ ย่อมมีที่ถูกมากกว่าผิดอยู่แล้ว ประมาณ1 ทุ่ม สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆริงเรไรเกิดเงียบเสียงลงอย่างปริศนา แล้วปู่ก็มองเห็นว่า มีดวงไฟวับแวมมาจากแนวป่าด้านล่างซึ่งติดกับถนน ดวงไฟนั้นขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนกระทั่งสามารถแกะรายละเอียดออกมาได้ชัดเจนว่าเกิดจากคบใต้ของใครบางคน แต่แล้วไอ้ใครบางคนที่ปู่คิด ก็เรียกว่าผิดถนัด ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มคนมากกว่า ชายฉกรรจ์น่าจะเรือน10แต่งกายด้วยชุดดำตั้งแต่หัวจรดเท้า บางคนถือดาบ บางคนพาดปืนลูกซองไว้บนบ่า เห็นเพียงเท่านั้น ก็รู้ได้เองโดยไม่ต้องให้เจ้าตัวเอ่ยบอกว่านั้นคือโจร โจรแน่ๆและดูเหมือนจะใจเหี้ยมเสียด้วย เพราะหนึ่งในนั้น วาดปากกระบอกปืนชี้มายังปู่ ที่นั่งตัวสั่นพลับๆอยู่หน้ากลด มีเงินมีคำไหมพระ ถ้ามีก็ส่งมา จะได้ไม่ต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าอยู่แถวนี้ โจรที่ชี้ปากกระบอกปืน ห่างจากหน้าปู่ไม่ถึงครึ่งศอกเอ่ยเสียงเหี้ยม ปู่นั่งใบ้กิน เพราะไม่รู้จะตอบโต้ประการใด จะบอกว่าของมีค่าติดตัวไม่มีเลยพวกมันจะเชื่อไหม ประเดี๋ยวหาว่าเล่นตุกติกอีก และจะบอกให้ค้นตัวดูเอาเอง เดี๋ยวโจรก็โมโหหาว่าไปกวนบาทามันเข้า เหนี่ยวไกใส่ขึ้นมา มิตายอนาถอยู่ตรงนี้หรือ คือปู่ผมกลัว จนคิดอะไรไปเกินความจริงหลายขุมเลยล่ะครับตอนนั้น
เป็นพระ ของมีค่า จะไปมีได้ยังไงล่ะโยม
ท่านสมภารซึ่งปักกลดอยู่ไม่ห่างจากกันว่า
เฮ้อ ลำพังปล้นเขากินก็บาปหนักพอแรงอยู่แล้ว นี่ถึงขั้นขู่เอากับพระกับเจ้า นรกน่ะ ไม่รู้จักหรือ
ขาดคำของท่านสมภาร ดูเหมือนพวกโจรจะโกรธมาก พระจากปู่ตรงไปยังกฎของท่านทันที ยังไม่ทันจะได้ขู่เข็นตะคอกใส่แต่อย่างใด เสียงสัตว์บางอย่างก็คำรามลั่น จนบรรยากาศสั่นสะเทือน ปู่ว่าเสียงนั้นทรงพลัง และร้ายกาจจนรู้สึกได้ สมิง หนึ่งในกลุ่มโจรโพล่งขึ้นมาเสียงตื่น แล้วพวกนั้น ก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ทิ้งนามโจรร้ายกลายเป็นหมาไปเสียอย่างนั้น ถ้าเป็นสมิงจริงมันก็ไม่ยากหรอกแต่ดูจะไม่ใช่นี่สิ ท่านสมภารเอ่ย ราวกับจะเปยกับตนเอง ก่อนจะบอกปู่ย้ายกลด ไปปักข้างๆท่าน บอกว่าปลอดภัยไว้ก่อน สำท่านยังลุกขึ้น ใช้ไม้ขีดเป็นวงกลมล้อมรอบต้นไม้ ที่พวกตนปักกลดเอาไว้ด้วย เห็นแบบนี้ปู่ของผมยิ่งจิตตกหนักเข้าไปอีก เอา มา ลองดูกัน ท่านสมภารโพล่งออกมา ก่อนจะนำเทียนน้ำมนต์ ออกมาจากย่ามสามเล่ม จัดหัวจัดท้ายให้เท่ากัน แล้วบิดมันจนเป็นเกลียว ระหว่างนั้นก็ท่องคาถากำกับไปด้วย ปู่ของผมถามว่า ทุกคำที่พูดออกมา รวมทั้งกริยาที่ทำอยู่ตอนนี้ หมายความว่าอย่างไร จู่ๆเสียงแสกสากดังมาจากป่ารกด้านหลัง ก็ทำให้ชะงักงันเงียบกริบ หันควับไปมอง ก็เห็นเป็นแสงสะท้อนของในตาสัตว์ แต่ช่วงห่างระหว่างสองตา กับความสูงจากพื้น มันเป็นของมนุษย์แน่ๆและก็เป็นจริงดังนั้น เพราะผู้ที่ก้าวออกมาจากเงามืด สู่แสงสลัวลางของกองไฟเล็กๆที่ปู่ก่อไว้ตามคำสั่งคือพระสงฆ์ แต่เป็นพระสงฆ์ที่แปลกไปเสียทุกอย่าง จีวรสีดำสนิทสำตายังดุจนปู่ต้องหลุบตาต่ำ ไม่กล้ามองหน้า ท่านมาพร้อมกับกลิ่นสาบสางที่ลอยเอื่อยตามลม ครู่เดียวก็หายไป พระรูปนั้นมาถึง ก็ไม่มีการกล่าวทักทายใดๆ หรือถามไถ่ตามที่ควรจะเป็น เอาแต่จ้องนิ่งไปยังท่านสมภาร ที่นั่งบริกรรมคาถา บิดเทียนน้ำมนต์ในมืออยู่แบบนั้น อย่ามารบกวนกันดีกว่า เราเพียงจะมาพักค้างคืนเท่านั้น รุ่งเช้าก็จะไป ท่านสมภารกล่าวเสียงเรียบ มือก็ยังบิดเทียนอย่างปราณีต แต่พระอาคันตุกะ กลับไม่ยอมพูดจาตอบโต้ เอาแต่จ้องนิ่งมายังปู่ และท่านสมภารซ้ำยังพ่นลมหายใจฟืดฟาดออกจากจมูก ปู่บอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า โชยออกมาอย่างรุนแรง จนต้องเบือนหน้าหนี จังหวะนั้น ท่านสมภาร ยื่นเทียนที่ผ่านพิธีกรรมของท่านจนเสร็จสิ้นไปข้างหน้า พระรูปนั้นถอยกรูดออกไป 2-3 ก้าว ราวกับว่าเทียนที่บิดม้วนนั้นมีอะไรน่ากลัว กูเคยได้ยินมานานเรื่องกสิณไฟ ได้เห็นกับตาก็ครั้งนั้นแหละ เทียนน้ำมันที่รีดรวมกันเป็นเกลียว จู่ๆก็เกิดประกายไฟแตกเปรี้ยปละ และลุกพรึบขึ้นทันที นั่นเองพระสงฆ์จีวรดำทิ้งตัวลงคานสี่ขา แยกเขี้ยวขู่คำรามลั่น เสียงพระรูปนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์แต่เป็นเสียงของสัตว์ร้าย ซ้ำในตายังกลายเป็นสีเขียวสะท้อนแสงวาบวับ คุยกันดีๆไม่รู้เรื่องหรือ ต้องให้เจ็บตัวกันบ้างล่ะนะ เป็นพระแล้วยังยุ่งกับของต่ำ จนเป็นแบบนี้แล้วแท้ๆขาดคำของท่านสมภารพระรูปนั้นก็กระโจนเข้าใส่ระยะ 3-4 เมตรแต่กลับพุ่งตัวเข้ามาหาได้ โดยการกระโดดเพียงครั้งเดียว ปู่ได้แต่นั่งนิ่งตาเหลือกค้าง เพราะไม่รู้ว่าตัวเองพบเจอกับอะไรอยู่ในขณะนี้ แต่การโจมตีของพระรูปนั้นกลับไม่ได้ผล เพราะทันทีที่เข้ามาใกล้เขตข่ายอาคมที่ท่านสมภารขีดเอาไว้ เกิดมีเสียงเปรี้ยเหมือนไฟฟ้าช็อต แล้วร่างของพระอาคันตุกะ ก็กระเด็นกลับไปที่เดิม พร้อมกลิ่นขนเหม็นไหม้เหม็นคระคลุ้ง ปู่เกือบร้องรั่น ถามออกไปอยู่แล้วเชียว แต่เมื่อพระรูปนั้น พลิกกายกลับมายืนจังก้าสี่ขา ในสภาพกึ่งคนกึ่งสัตว์ หน้าตาแม้จะเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายกลับมีขนลายเหลืองคาดดำจางๆ ปรากฏให้เห็น แน่แล้วนั่นไม่ใช่พระธรรมดา นั่นเป็นสมิง
นั่นไม่ใช่สมิง นั่นมันสาง
ท่านสมภารประกาศกล้าวราวกับจะรู้ถึงความคิดของปู่ แล้วสิ่งต่อมาที่เกิดขึ้นคือเปลวไฟที่เต้นเร่า อยู่บนเทียนในมือท่าน เกิดสั่นไหวยืดยาวออกเหมือนจะมีชีวิต มันพุ่งเข้าหา ไล่ล่าสางพระอย่างไม่ลดละ ฝ่ายสางพระ ที่เมื่อครู่แสดงอาการดุร้ายเกรี้ยวกราด ก็ได้แต่หนีอย่างเดียว ไม่มีเวลาหันมาจ้องทำร้ายท่านสมภารกับปู่เพราะเพียงต้องหลบหลีกจากแส้เพลิงที่ตามกัดดังงูไล่ฉกเหยื่อ เงา เสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อแส้เพลิงที่มีต้นตอจากเทียนไข ในมือท่านสมภาร ฟาดใส่ร่างของสางพระเต็มแรง ในจังหวะที่กำลังกระโดดเหยงเหยง เล่นเอาร่วงกระแทกพื้นเสียงดัง กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ในชุดผู้ทรงศีลดังเดิม พระรูปนั้น ค่อยๆยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบากสบถบางอย่างออกมา เป็นภาษาที่ปู่ฟังไม่เข้าใจ แล้วพุ่งเข้าป่ารก หนีหายไปในที่สุด พร้อมๆกับแส้เพลิง ที่น่าหวาดกลัวนั้น ก็หายไปด้วย เหลือเพียงเปลวไฟเต้นเล่า เช่นเทียนธรรมดาทั่วไป หลังจากทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย ท่านสมภารจึงเล่าให้ฟังว่า พระรูปนั้นไม่ใช่คนไทย น่าจะมาจากฝั่งเขมร เพื่อฟังจากคำสบถที่ฝากฝังความแค้นเอาไว้ ว่าอย่าให้เจออีก พอดีว่าท่านสมภารเคยเข้าไปอยู่วัดแถบเพื่อนบ้าน หลายพรรษาจึงพอจะฟังออกได้ไม่ยาก พระรูปนั้นไม่ใช่สมิงแต่เป็นสาง ซึ่งเป็นอสุรกายที่แกร่งกว่าสมิง ปราบยากกว่าเพราะสมิงอาจเป็นวิญญาณของคนที่ถูกเสือฆ่า แล้วเข้าสิงจนกลายเป็นเสือผี หรือไม่ก็ วิญญาณแค้นของเสือที่เข้าร่างนายพรานเพื่อแก้แค้น แต่สางคือ ผู้ที่ฝักใฝ่วิชาอาคม เรียกจิตวิญญาณของสัตว์ร้ายมาเข้าร่าง และเมื่ออยู่ในร่างเสือแล้ว ยังเข็นฆ่าผู้คนกัดกินเป็นอาหารความชั่วร้ายทำให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีก การจะปราบสางนั้น จำเป็นต้องอาศัยวิชาและพลังจิตขั้นสูง ต่อให้มีอาคมจากเกจิดังแค่ไหน แต่ผู้ถือครองใจไม่แข็งพอ อาวุธนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายสางได้แม้แต่ปลายก้อย คืนนั้นปู่เลือกที่จะนั่งทำสมาธิแทนการนอน ด้วยว่าเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาทำให้ไม่สามารถข่มตานอนได้ทางเลือกเดียวที่จะไม่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านจนเป็นบ้าไป คือต้องนั่งสมาธิ บริกรรมบทสวดต่างๆในใจไปเท่านั้น รุ่งเช้า หลังจากจัดแจงธุระส่วนตัวเรียบร้อย ท่านสมภารก็พาปู่เดินทางไปยังวัดที่ตั้งใจไว้ต่อไป ตลอดทางที่ปู่เดินตามท่านสมภาร ในใจก็คิดไปต่างๆนานาว่า ตอนกลับ จะต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง และที่สำคัญคือ ขากลับท่านสมภารจะพาไปปักกรดที่เดิมอีกหรือไม่ หากเป็นแบบนั้น สางพระจะยอมรามือโดยง่ายเหมือนครั้งนี้หรือไม่ ก็เล่นไปทำเขาเสียเจ็บแสบเอาไว้ มีหรือถ้าเจอกันอีกเขาจะยอมคุยแต่โดยดี